มาเกมนี้ ฉันก็รู้ว่าต้องลงเอยอย่างไร เรื่องเงินยังไงดี CFP มีคำตอบ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องวางหมากใช้เงินหลังเกษียณอย่างไรให้บรรลุเลยค่ะ ก้อนที่หนึ่งค่ะ เงินก้อนใหญ่ที่เราได้รับมานะคะ ว่าเฮ้ยเรามีอะไรบ้างเช่น Provident Fund นะคะ เงินประกันสะสมทรัพย์ เงินลงทุนทั้งหลายตราสารหนี้ทั้งหลายที่เราลงเอาไว้ ทั้งหมดเราเรียกว่าเงินก้อนใหญ่ที่เราเตรียมไว้สำหรับลงทุน เงินก้อนนี้ค่ะ เราก็มานั่งดูว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไร ให้มีรายได้หรือผลตอบแทนมาต่อปีสัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เอาละพอสวยๆ เงินก้อนที่สองค่ะ เงินเป็นรายเดือน นั่นหมายถึงว่าเงินก้อนนี้ค่ะ มันจะมาสองทาง ทางแรกคือลงแรงในการทำงานค่ะ เนื่องจากว่าเกษียณแล้วมีความสามารถยังต้องทำงานอยู่ อันนี้กดไลค์นะคะ จะได้ทำได้เรื่อยๆ แสดงว่าร่างกายเราแข็งแรง เงินก้อนที่สองค่ะ ได้มาจากก้อนแรกคือเงินก้อนใหญ่ที่เราได้ผลตอบแทน สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นเงินประกันสังคมที่พอถึง หกสิบ เขาก็จะจ่ายคืนเรานะคะ เป็นเงินบำนาญนะคะ ตอนนี้สูงสุดก็ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย ค่ะ หรือถ้ามีบุตร โอ้มีบุตรเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สิน ถ้าเป็นทรัพย์สินเนี่ยเราอยู่เฉยๆ บุตรก็เอาเงินเดือนมาให้เรา อันนี้เราเรียกว่ารายได้ประจำนะคะ จากไม่ต้องลงแรงค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาดูว่ารายได้สองก้อนนี้นะคะ ก้อนแรกเนี่ยทำผลประโยชน์แล้วเรารักษาผลประโยชน์ให้ได้รักษาก้อนเงินให้อยู่ครบเลยนะคะ ให้ผลตอบแทนประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก้อนที่สองเรามาดูว่ารายได้ต่อเดือนเนี่ยหากรายจ่ายที่เราจ่ายทุกๆเดือนนะคะ เหลือหรือไม่เหลือ ถ้าเหลือก็ไปโปะลงในเงินก้อนแรกคือลงทุนต่อ เห็นไหมคะ ถ้าเราวางแผนแบบนี้ค่ะ เงินก้อนแรกก้อนใหญ่ๆของเราก็จะอยู่ครบจนถึงเราจากโลกนี้ไป ขณะที่เงินก้อนที่สองก็จะทำรายได้ให้เราพอเลี้ยงชีพแบบมีความสุข อย่างคาถาหัวใจเศรษฐีที่ว่าอุอากะสะนะคะ ขยันหารักษาทรัพย์นะคะ หากัลยาณมิตรที่ดีและสุดท้ายค่ะ ใช้จ่ายอย่างพอเพียงและเพียงพอเท่านี้ก็สุขใจแล้วค่ะ